สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เนย โชติกา พาชมคอนโดสุดหรูใจกลางเมือง แม้ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว แต่ขอบอกเลยว่ายังสวยออร่า ไม่มีเปลี่ยนแปลงสำหรับเนย โชติกา อดีตนางร้ายสายแซ่บที่ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นคุณแม่ของลูกชายน้องอคินและลูกสาว น้องละลิน รวมไปถึงหน้าที่ของภรรยา ให้กับไฮโซอาร์ม เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่และภรรยาที่น่ารักและสมบูรณ์แบบมากๆเลยล่ะค่ะ และล่าสุดในรายการตีท้ายครัวเนยก็ได้มีการพาชมคอนโดของเนยกับสามีที่ในตอนแรกจะซื้อไว้เพื่อมามุงมิ้งกับสามีแต่ก็ไม่ค่อยได้มีเวลามา แต่ก็ซื้อไว้แล้วเป็นเวลา 4 ปี เพิ่งจะมีโอกาสได้มาตกแต่ง ตอนนี้จะมานอนคอนโด ก็คือวันว่างๆเสาร์อาทิตย์ โดยคอนโดแห่งนี้เป็นคอนโดหรูใจกลางเมือง ซึ่งเนยได้ตกแต่งไว้อย่างสวยงามอย่างภาพนี้ ที่เป็นภาพโต๊ะอาหารแม้ว่าจะไม่ใหญ่มาก แต่ก็ดูสวยหรูมีสไตล์ที่สำคัญ มองเห็นวิวด้วย นอกจากนี้ยังมีโซฟาน่ารัก เอาไว้นั่งนอนดูทีวีอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ว่ามุมไหนก็สวยไปหมดเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสวยทั้งหรูแบบนี้ ราคาหลายล้านแน่ๆค่ะ